มาพ้อกันนะครับกับจิมา ไถนาจ้างเพิ่นครับตัวนี้เฮาก็ดึงมาหาออกออกทางนอกนะครับ ถ้าที่ช่วงผมนั่งอยู่นี่ก็คือดึงมาหา ตัวผมนั่งนะครับเนาะครับคุณก็มา เบิ่งนะครับที่ ปั้นคันนานะครับเนาะ ครับก็ถือว่า ปั้นคันก็ ถือว่าแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้อิสานเลาะท่ง มาอีกแล้วครับ ครับมื้อนี้มา ทาง ไถนาอีกเนาะมา ไถนาจ้างเพิ่นครับมื้อนี้ นี่นะครับ คือเก่าแหละครับ ก็ l สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คือเก่า นะครับนี่ครับไม้มื้อนี้นะครับเนาะนะครับยาวขึ้นไปปุ๊บแล้วครับหาต้นยูคาเพิ่นครับ ก็บ่หลายไร่ปานใดครับมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณแปดเก้าไร่เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็มี ปั้นคันนานํครับนี่ครับ ปั้นคันนานี่ครับยาวไป หน้าหัวรถเนาะครับ กับมื้อนี้ก็ มี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ มา ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละครับ การปั้นคันนาครับ ปรับผานนะครับเนาะ ผานนะครับการแนะนำปรับผานนะครับมันมีอยู่ ตัว นี่ครับลูกกิ่งนะครับ ลูกกิ่งคัดท้ายนะครับลูกกิ่งคัดท้ายนี่ เอ่อถ้าเป็นดินแข็งนะครับ ดินแข็งมากมากนะครับ นี่นะครับ ผมก็สิแนะนำ เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ อ่าดินแข็งมากเลยครับ นี่ลักลักตัวนี้เฮาก็ดึงมาหาออกออกทางนอกนะครับ ถ้าที่ช่วงผมนั่งอยู่นี่ก็คือดึงมาหา ตัวผมนั่งนะครับเนาะนี่ครับ ขันน็อตตัวนี้ออกเนาะครับเนาะ เอ่อ ดึงมานี่ ก็สิเฮ็ดให้ ผาน ไถนาเฮานี่ไปเล่านะครับผานไปเล่านี่ดินแข็งก็สิ เข้าลึกดีแน่จักหน่อยนะครับ บ่ห้ามนะครับ ถ้าเอาไปข้างพุ่นมากๆนะครับ ไปข้างหน้ามากๆ มันจะห้ามนะครับ ดินห้ามไม่ว่าดินแข็งนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง อ่าปั่นกันแท้ให้ได้แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ว่าบ่เอาคันใหญ่ดอกครับ นี่ครับ จะปล่อยสายนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับติดตามเบิ่งครับว่า ปั้นคันแท้จังไดนะครับเนาะก็จะเฮ็ด สวยงามนะครับ การปั้นคันแท้นะครับก็สิมี ดินนะครับเฮาอย่าเอาใกล้ใกล้คันปานใดนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เนื้อที่ให้นาเฮา เนื้อที่ให้นาเฮาเป็นหลุมนะครับ เป็นบวกแห้ง ก็สิเอาที่ไกลๆเนาะพี่น้อง ไถขึ้นมาที่ไกลก่อนนะครับ เอาที่ตามเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวผมที่ ปั่นชูเบิ่งครับผม ครับนี่ก็มา เบิ่งนะครับที่ ปั้นคันนานะครับเนาะ นี่ครับดินที่ผมไถไว้นะครับนี่ผมไถไว้แล้วเรียบร้อย ก็สิไถออกพี่ไก่แน่นะครับเนาะ การลากดินก็เอาเลี่ยเอานะครับเลี่ยเอาหน่อยๆนะครับเอา หน้าดินมาหน่อยๆนะครับคันเอาลงเลิกหลายมันก็เป็นหลุมเป็นบวกนะครับเนาะ นี่ครับ คันนาที่ปั้นมือนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับว่า สิ สวยงามส่ำใดนะครับเนาะ ช่วงเวลาปั้นเนี่ย <laughs> อาจจะบ่ได้ยิน เสียง บรรยายนะครับเนาะ เพราะว่า มาผู้เดียวครับเอา ก็ชมชมไปแบบ บ่ได้บรรยายนะครับเนาะผม ครับก็ถือว่า ป่านขั้นก็ ถือว่าแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ ก็สิเป็นในรูปแบบนี้เนาะพี่น้อง นะครับอันนี้ก็ ก็สิเก็บมุมไปนี่แหละครับนี่เก็บเก็บริมคันนาเนาะครับเนาะเก็บริมคันนานี่ครับไปไถ เอามาเก็บให้ ให้คันนา ตีนสวยงามนะครับตีนคันนานี่ก็สิสวยงาม ให้พี่น้องหลังคันนาก็สิอยู่จังซี่แหละครับนี่ สวยงาม อันนี้ก็สิเป็นป้านคันแดนนะครับก็สิบ่ได้อันนี้เอาไปข้างคุณหลายปานใดนะครับเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็น คันแดนนะครับคันหน้าแดน อ่าครับเอ่อ อธิบายย้อนหลังนะครับเนาะการป้านคันเนาะครับเนาะ คือสูตรของผมนี่ สิป้านคันข้างผมสิไล่จากขวาไปหาซ้ายนะครับ ป้านจากข้างขวาไปหาทางซ้ายนะครับตามที่ ผมให้ส้มคลิปมาเมื่อกี้นี่แหละครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับอิสานเลาะท่งก็ มีแนว มาฝากพี่น้อง อ่าคือไถนาจ้างนะครับปั้นคันนา นะครับก็ เอ่อลูกกิ้ง คัดท้ายนะครับผาน เอ่อปรับ เอ่อไถ ไปเล่าไปห้ามนะครับ ก็คือ ที่ผมแนะนำมาข้างต้นนะครับแต่สำหรับมื้อนี้นะครับก็ ขอฝากคือเก่านะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับเพื่อให้มีกำลังใจ สร้างคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถึงอาจจะเป็น ช่องน้อยๆนะครับ ช่อง อิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศนี่ ช่องน้อยๆก็ มี คนชมคนกดไลค์ ก็ถึงอาจจะบ่ทันมากนะครับแต่ว่าก็ มีกำลังใจอยู่ครับที่ กดไลค์กดแชร์มากกดติดตามผมมานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ อิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศก็ ขอลาไปก่อนครับผม ขอสวัสดีครับ